สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับ ถ้าจะพูดถึงตัวละครธาตุน้ำแข็งในเกมตอนนี้ที่ทำความเสียหายได้แรงๆ ตัวละครแรกที่ทุกคนนึกถึงคงจะเป็นการยูนะครับ เพราะยังไงตอนนี้ถึงแม้ว่าเกมจะมีการเพิ่มศัตรูใหม่ๆเข้ามา ความเสียหายที่การยูทำได้ก็ยังเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอีกตัวละครยังไงก็คงไม่พ้น KAMISATO Ayaka นั่นเองนะครับ เพราะว่าทั้งความเสียหายที่ทำได้ แถมยังมี skill ติดตัวที่ช่วยในการเคลื่อนที่ได้สะดวกทั้งบนบกและผิวน้ำนับว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากมากแน่ๆนะครับสำหรับตู้ตัวละครในครั้งนี้ แต่ถ้าใครกำลังมองหาตัวละครที่ทำความเสียหายได้รุนแรง หาอาวุธให้ใช้ง่ายๆ มีแค่ C0 ก็ทำความเสียหายได้เกือบๆแสนเนี่ย AYAKA คือคำตอบครับ และนี่คือ5เหตุผลที่มือใหม่ควรเปิด KAMISATO Ayaka นะครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เหตุผลข้อแรกนะครับ มือใหม่สามารถเตรียม Artifact ไว้รอได้นะฮะ ในตอนนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่ทันได้ AR 30 หรือว่ายังไม่ได้มาที่เกาะอินาซึมะก็สามารถฟาร์ม Artifact สำหรับ AYAKA ไว้รอได้นะครับ Artifact แนะนำผมแนะนำเป็น4 Blizzard นะครับ เพราะนอกจากจะได้โบนัสความสามารถน้ำแข็ง 15% เมื่อโจมตีโดนศัตรูที่ได้รับผลกระทบของธาตุน้ำแข็ง อัตราคีจะเพิ่มขึ้น 20% และถ้าศัตรูอยู่ในสภาวะแช่แข็ง อัตราคีจะเพิ่มขึ้นอีก 20% ถ้าทำตามเงื่อนไขถูกต้องนะครับ คาดว่าจะได้อัตราคีสูงถึง 55% ฟรีๆเลยนะครับแต่ในเรื่องของอัตราคีที่ได้มาเนี่ยผมก็ให้ดูให้ชัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าในเกมมันไม่ได้มีการบอกไว้นะฮะ แล้วก็ถึงแม้ว่าผมจะลองทำตามเงื่อนไขแบบเป๊ะๆนะครับ มันก็ไม่ขึ้นโชว์อยู่ดีนะ แต่ที่เราสามารถมั่นใจได้เลยเนี่ยก็คือเราสามารถหาอัตราคีเพียงแค่ 30% แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเน้นไปทางด้านของพวกความแรงคีหรือว่าฟื้นฟูพลังงานได้เลยนะครับเหตุผลข้อถัดมานะครับ มีอาวุธฟรีให้ใช้นะฮะ จริงๆอาจจะมีหลายดาบแนะนำนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมอยากนำเสนอดาบสีดาวให้ได้จากการหลอมนะครับ ดาบนี้มีชื่อว่าอเมโนมะคาเงอุชินะครับ ถ้าออกชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะ ดาบนี้นะครับเป็นดาบจากเซตอเมทิสนะฮะซึ่งแบบแปลนดาบนี้สามารถรับได้จากการผ่าน quest โลกสมบัติของชาวสวนนะครับ ค่าสถานะของดาบในเลเวล 90 นะครับ จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 454 หน่วย มีค่าพลังรองเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ 55.1% ความสามารถหลังจากที่ขัดเกลา5แล้วนะครับ หลังจากปล่อย skill ท่าจะได้รับ Succession Seed 1 อัน ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งในทุก 5 วินาที โดยที่ Succession Seed จะคงอยู่ 30 วินาที และในเวลาเดียวกันจะสะสมได้มากสุด 3 อัน และเมื่อใช้ท่าไม่ตายจะทำการดูดซับ Succession Seed ที่มีอยู่ทั้งหมด และ 2 วินาทีให้หลัง Succession Seed แต่ละอันที่ดูดซับไปจะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้แก่ตัวละครนี้ 12 หน่วย แม้ว่าดาบนี้จะมี base attack ที่ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ก็มีเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานธาตุนะครับ ที่มันถือว่าสำคัญมากๆของตัวละครนี้ เพิ่มเติมเรื่องการฟื้นฟูพลังงานธาตุนะครับ ถ้าจะให้แบบใช้ท่าไม่ตายได้บ่อยๆเนี่ย แนะนำว่าให้หาสัก 170% นะครับเหตุผลข้อถัดมานะครับไม่จำเป็นต้องปลดกลุ่มดาว กลุ่มดาวของหลายๆตัวละคร ยิ่งปลดกลุ่มดาว ยิ่งทำให้ตัวละครเก่งขึ้นก็จริงนะครับ แต่ถ้าตัวละครไหนมีแค่กลุ่มดาวศูนย์แล้วทำความเสียหายได้แรงๆเนี่ย มันก็จะแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าตัวละครนั้นมันเก่งจริงๆ ฉะนั้นกลุ่มดาวในเกมนี้เลยจะเป็นการช่วยให้ตัวละครที่เก่งไปทุนเดิมอยู่แล้ว เก่งยิ่งขึ้นไปอีก และ AYAKA เองก็เช่นเดียวกันนะครับ จากตัวอย่างผมมีให้กลุ่มดาวศูนย์แต่ก็ทำความเสียหายได้แรงมากๆแล้วนะครับ อาจจะดูตัวเลขไม่สูงมากนะครับ ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 โดยประมาณนะครับ แต่ว่าเพียงเท่านี้เนี่ยศัตรูก็ทำความเสียหายได้ไม่ไหวแล้วนะฮะ เหตุผลถัดมานะครับ คนที่ชอบเล่นสายแช่แข็งน่าจะชอบนะฮะ เรื่องการจัดทีมให้เหมาะสมก็เป็นอีกอย่างที่ทำให้ตัวละครทำความเสียหายได้แรงขึ้นนะครับ ทีมที่ผมแนะนำในคลิปนี้จะเป็นทีมที่ทุกคนน่าจะมีเหมือนกัน เพราะว่าตัวละครหลาย ๆ ตัวเนี่ยจะแจกฟรีในช่วงต้นเกมนะครับ ส่วนการเล่นทีมนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ และนี่ก็เป็นเพียงทีมแนะนำหรือว่าทีมตัวอย่างนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนตัวละครในทีมนี้ได้เลย แต่ที่สำคัญเลยคือต้องมีตัวละครธาตุน้ำแข็งอีกหนึ่งตัวในทีมนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของสันพ้องที่เพิ่มเข้ามานะครับ มีธาตุน้ำแข็ง 2 ตัวในทีมนะครับ เมื่อโจมตีถูกศัตรูติดธาตุน้ำแข็ง หรือว่าอยู่ในสภาวะแช่แข็งอัตราคิจะเพิ่มขึ้น 15% นะครับ ซึ่งมันช่วยให้เราสามารถทำเรื่องของ artifact ให้ดีขึ้นอย่างที่ได้บอกไปในช่วงแรกนะครับ ส่วนอีก 2 ตัวก็แนะนำเป็นธาตุน้ำกับธาตุลมนะครับ ส่วนตัวละครเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ตามนี้นะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าสะดวกจะเปลี่ยนเป็นตัวละครไหน ก็จบไปแล้วนะครับกับ 5 เหตุผลที่มือใหม่ควรเปิด KAMISATO AYAKA ทุกคนอาจสงสัยนะครับในคลิปนี้มีแค่ 4 เหตุผลเองนี่ ใช่ครับเหตุผลข้อสุดท้ายเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเป็นคนให้เองนะฮะว่าตัวเองเนี่ยอยากเปิด AYAKA เพราะว่าเหตุผลอะไรนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเหตุผลของทุกคนคืออะไรนะฮะเอาล่ะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องกอฟนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ